โลกเรามันมีคนเยอะเกินไปมากไปก็เลยเรื่องแยะตามกันใกล้เธอก็มีแต่เรื่องวันๆใกล้กันก็ทำให้ฉันวุ่นวายทำแววตายิ่ง love at first sight ทำไปทำไมมองไปก็ no no ทนไม่ได้เธอจะมาบอกอะไรบอกให้ไว้เดี๋ยวจะให้อย่ามาทำให้สงสัย เดี๋ยวเสกให้ละไม่ต้องทำโยเยเดี๋ยวเสกให้ละ everything you say ถ้าเสกให้เธอเธอต้องเลิกเกเรเผยใจ inside พูดมาเดี๋ยวเสกให้ละปาดาดาปาปาเดี๋ยวเสกให้ละไม่เคยมีปัญหา บอกกับฉันเถอะนะ บอกมาว่ารักก็พอ โอมตะลุกตุกตุกเสกมนตุกตุกยุบหนอพองหนอเสกคนที่ทำหน้าทุกลุกมาสนุกโยกหนอเต้นหนอโอมตะลุกตุกตุกเสกมนตุกตุกยุบหนอพองหนอเสกคนที่มีรักขุดอย่าท้ออย่าหยุดในรักก็พอ
ดูเธอออกจะเซ็กซี่ยามเธอสายเอวสายเอวเอวบางหุ่นเธอเซ็กซี่ยามเธอสาย ผู้เซ็กซี่ออกปานนั้น ผู้ใจฉันมันเตลิด ผู้เห็นเธออยู่ในฝัน ผู้ใจฉันชวนระเบิดโอ้โห นี่ไม่อยากจะบอกเลยนะว่าวันนี้พวกนายเนี่ยเลือกเพลงมาได้แบบให้คนร้องถูกคนมากอ่ะ
ถูกคน ถูกคนนี่หมายถึงเหมาะสมเหรอวิง
ใช่
ฉันว่าไม่นะ ไม่เห็นเหมาะกับเธอเลยวิง
นั่นไงนั่นไงยายวิงฉันบอกแล้วว่าเพลงแบบนี้เนี่ยนะมันเหมาะกับ character ฉันคนเดียวเท่านั้น ไปซ้อมต่อดีกว่า
เสียใจแอปวันนี้ซ้อมร้องเพลงแค่นี้แหละ
อ้าว
เราจะใช้ที่นี่เนี่ย เป็นสตูถ่ายภาพวิชา photo ของเราเว้ยเอก
เฮ้ยแล้วก็จะเลยจะให้ฉันเป็นแบบให้ใช่ปะ
เฮ้ยวิงโอ้โห compose ดีมากเลยอะวิงไหนพอยขาดิพอยขา แล้วทำมืออย่างงี้ทำมืออย่างงี้ทำมืออย่างงี้
สวยมากเลยครับคุณวิง เอามืออย่างนี้นะครับเอาข้างนี้ด้วยข้างนี้ อย่างนี้นะ
อย่างนั้น
อันนี้งอๆนิดนึง
เอ้ย
ชัดหน้า
เจิดมากเจิดมากแต่ให้เจิดกว่านี้นะวิงยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มเห็นฟันหน่อยตาหยีหยีตาหยี แล้วพูดตามฉันนะพูดตามฉันนะ กอกแกกกอกแกกตึงตึงมีเรื่องแล้ว
กอกแกกกอกแกกตึงตึงมีเรื่องแล้วเอ้ย จะบ้าหรือไงฮะนี่ฉันนี่วิ้งคนสวยนะไม่ใช่อ่างเถิดเทิง
ชอบอย่างเธอเนี่ยนะยิงวิ้งก็เป็นได้แค่วิ้งเถิดเทิงนั่นแหละมันต้องอย่างฉัน ดูนะเคลียร์แคทวอล์กให้หน่อยค่ะ3 4 1 2 1 2 pose ตึงตึงมีเรื่องแล้วตึงตึงมีเรื่องแล้ว
นี่พอเลยทั้งเธอทั้งสองคนเนี่ยฉันว่าเธอไม่เหมาะสมทั้งสองคนเลยรู้ป่ะคุณสมบัติไม่พอนี่คอนเซ็ปต์ที่ฉันส่งงานอาจารย์นะต้องเป็นแบบเซ็กซี่
นะคะแต่แอปว่าในห้องนี้เนี่ยแอปก็เซ็กที่สุดแล้วนะคะ
นี่เดี๋ยว ดิฉันจะให้แกดูอะไรเซ็กซี่เซ็กซี่เอาไหม
แอปเนี่ย
น้องมิวครับใช่ครับ
มิวพร้อมแล้วค่ะ เริ่มกันเลยไหมคะ
โอ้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 วิ้งวิ้งเซ็กซี่เธอมาปิ๊งปิ๊ง